บาทจะไปเจ็ดดอกดอกละตัว
สามดอกอันนี้ดอก เอออันนี้ใกล้ดีนะ
ศูนย์ไม่ได้เลขเดียวครับปาไม่ติดปาใหม่เฮ้ยน้องวันนี้ปาตื้อถามอะไรหน่อยดิ
โอ้
น้องเคยปาเกมนี้หรือเปล่าไม่เล่นไม่เป็นไรวันนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอเวลาหนึ่งนาที
แต่ดอกหนาเหมือนกันนะ ดอกหนาดอกหนา ดอกหนาเหมือนกันนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แตกไหมเนี่ย
เอาไปเลยตัวใหญ่สองตัว
เออร้านนี้ร้านนี้ใกล้
เลข
ใกล้ดีผู้ชายตรงนี้เลยใช่ไหมครับๆไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ตัวเลขเดียวที่ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ไม่ไกลไม่ไกลนะพอได้พอได้พอได้
ปาแล้วปาไม่ติดแต่
ไปแล้วกล้องกู
อ่าดอกเดียวได้เลยห้ามโดนเลขศูนย์เลขเดียวได้ทุกเลขโดนดาวเอาไปสองตัว
เอาไหม เอาดิท่านอ่ะ
ปลาไม่ติดเอาไปปลาใหม่ดอกเดียวยี่สิบบาทซื้อหกสิบบาทเอาไปเลยสี่ดอก
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้าสี่ดอกเอาไปเลยสี่ตัว เลขอะไรก็ได้พี่ถ้าปลาไปเข้าเลขศูนย์ถ้าปลาไม่ติดอยากให้ปลา
เดี๋ยวลองดู ก่อนเลย
อ่าปลายังไงก็ได้อย่าปลาไปเข้าเลขศูนย์ถ้าปลาไม่ติดเอาไปปลาใหม่เข้าดาวเอาไปสองตัวพี่นี่ดาวดาวเหลืองเหลือง ดาวเหลืองเหลืองเอาไปสองตัวแล้วไม่ติดเนี่ยก็ได้ปลาใหม่ เอาเลยมั่วๆตัวๆกับเลยพี่เอากี่ดอกดีครับ ได้ทุกเลขยกเว้นเลขศูนย์แจกตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับ เข้าดอกเดียวได้เลย
ตู้ตู้ใหญ่
อ่าเราไม่ต้องโดนตัวเลขก็ได้ครับพี่อยากอยู่ในช่องได้เลย
ๆใหญ่ๆเออ สามดอกเลือกได้แตกอยู่แล้วเลือกได้
เอาศูนย์ไม่ต้องเลขเยอะพี่ ได้หมดเลย ไม่ติดปลาใหม่ครับไม่เป็นไรครับไม่ติดปลาใหม่ฟรีพี่เอาปลาตรงๆเลยพี่เวลาปลาจับอย่างนี้
อ้าวอ้าว
ปล่อยไปตรงๆครับ ปล่อยไปตรงๆครับ อ่าปลาตรงๆปล่อยไม่ได้จับได้แต่วันนี้ถ้าปลาไม่ติดวันนี้ถ้าพี่ปลาไม่ติดไปนี่ทั้งคืนเลย เออเลขหนึ่งหนึ่งตัว
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ ได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ
ดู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 ก่อนดูก่อนดูก่อนได้ไหม
ตัวเล็กค่ะพี่ ถ้าตัวใหญ่อ่ะจะเป็นห้าดอก
ตัวใหญ่อ่ะ
ไม่ได้ครับ
ห้าดอกหนึ่งร้อย
ใช่
ว้าว
นะครับลูกดอกยังไม่ติดอยู่ในช่องนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อ้าวดอกแรกก็ไปเลย
ดาวแจกสองตัวดาวดาวดาว
อ่าห้าดอกเดียวเอง
เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไปหนึ่งตัวใหญ่ปลาปากดาวเอาไปสองตัว
ปักปักปัก <laughs> ฉายาสองดอก
ศูนย์ไม่ได้ก็เลขเดียวปลาไม่ติดเอาไป
ค่ะโอนได้
ถ้าหมดร้อยหนึ่งนี่ให้เลยไหม
ปลาใหม่เอากี่ดอกดีพี่
ถ้าหมดร้อยหนึ่งนี่ให้ไหม
เลขศูนย์ไม่ได้เลขเดียวพี่ปลาเขาเลข
ให้ตัวหนึ่งไหม
ไม่ได้
อะไรก็ได้
เอา
เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไปเลยหนึ่งตัวใหญ่
เหรียญได้
ปลาปากดาวเอาไปสองตัว ศูนย์ไม่ได้แค่เลขเดียวถ้าไม่ติดเอาให้ปลาใหม่เท่านั้น ดอกละยี่สิบบาทหกสิบบาทสี่ดอกดอกละตัว
โอ้คนเยอะจริงๆว่ะคนเยอะโคตรร้อนเลยไหม
นี่ ไอ้แพนด้านี่ตัวนี้ก็เลือกได้แล้วเนี่ยนี่กำลังฮิตเลยนะ
เยอะกว่าวันนี้คนน้อย
มีถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะวันนี้ตุ๊กตาเราเตรียมไว้สองพันรถ
อ่าวันที่สิบสองค่ะ อ้าว
วันนี้ตุ๊กตาเตรียมไว้สองพันรถนะฮะ
<laughs> สองดอกอีกแล้ว
รถมอไซค์
ฉายาสองดอก
ศูนย์ไม่ได้เลขเดียวดอกเดียวยี่สิบ
ต้องเจอเฮาต้องเจอเฮา
เอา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 
สี่ดอกหกสิบ
ลอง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 
ไม่เอาร้อยหนึ่งไปเลยให้เจ็ดดอกสี่ห้าหกหกแปดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เอาไปเลยหนึ่งตัวใหญ่ถ้าปลาปากดาวเอาไปสองตัว
เอาให้ได้นะครับ มา
ศูนย์ไม่ได้ก็เลขเดียววันนี้ถ้าปลาไม่ติดไม่ไป
หลังจากที่ฝึกวิทยายุทธมานะครับอ่าทุกคน
คืน
หลังจากที่ฝึกวิทยายุทธมา
วันนี้ถ้าใครปลาไม่ติดอะยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนเฮ้ย
เรามาดูฝีมือวันนี้มันจะเป็นยังไง เหยียบเส้นเข้าไปอีกนิดนึงได้อยู่ตรงนี้
เด็กขาใกล้ๆได้เลย
ศูนย์ไม่ได้ก็เลขเดียวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าเอาไปเลยตัว
<laughs> มาดูครับ
แต่ว่าชอบสีเหลืองว่ะท่าน
ใหญ่ครับ
อ่าสีเหลืองนะ
ศูนย์ไม่ได้ก็เลขเดียวปลาไม่ติดให้ปักเอาไปปลากันใหม่ฟรีๆเลย
เป็นแบงค์
นะครับไม่ต้องไปเลขที่มั่วๆไปเลยเชื่อผมเนี่ย
อ่า <laughs> ฉายาสองดอกอีกแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
พี่รอบหนึ่งเมื่อกี้พี่เล่นไปเท่าไหร่
<laughs> จะเป็นฉายาสองดอกหรือเปล่า
สี่ดอกหกสิบดอกเดียวยี่สิบ
เดี๋ยวพี่ชินจะเริ่มโมโหแล้วนะทุกคน
ปลาใหม่แล้ว
เดี๋ยวจะเอาจริง
เลขอะไรก็ได้เอาไปเลยหนึ่งตัวใหญ่พี่ศูนย์ไม่ได้เลขเดียวเป็นดาวเหลืองเหลืองป่ะดาวเหลืองเหลืองแจกสองตัว เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไปหนึ่งตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาจริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงละไม่เอาละไม่เอาเล่นไม่เล่นเล่นแล้วละ
ถ้าปลาโดนดาวเอาไปสองตัวอย่าปลาไปโดนเลขศูนย์ศูนย์ไม่ได้ก็เลขเดียวใช่ถ้าปลาไม่ติดเดี๋ยวให้ปลาใหม่ เมื่อกี้โดนเลขแปดแล้วไม่ได้เหรอนะ เลขแปดแล้วได้แล้วตัวหนึ่งอ่ะ
เอาละครับเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ตัวใหญ่ที่เอากี่ดอก
โมโหละ
ตลอดไม่ได้
ดอก
โมโหละ
สักที
เดียวยี่สิบบาทตัวนี้หกสิบบาทเอาไปสี่
อ่า
ชอบสีเหลืองป่ะ
ดอก
เดี๋ยวจะเอาจริงแล้วท่าน
ดอกเดียวยี่สิบสี่ดอกหกสิบถ้าปลา
จริงเอาจริงทีนี้เอาจริง
เอาจริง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 
ไม่ติดแบบนี้เอาไปปลาใหม่เวลาปลาปลา
เอาสีเหลือง
เราจะโดนโดนท่าไม้ตายละ
ตรงๆนี่ พี่จับอย่างนี้จับอย่างนี้พี่
ท่าบังคับละ
อ่าแล้วก็ปลาตรงๆไม่เป็นไรจะไม่ติดเนี่ยเลขห้าอย่างนี้เอาไปตัวหนึ่ง ศูนย์ไม่ได้ก็เลขเดียวเอาเท่าไหร่ดีดอกเดียวยี่สิบสี่ดอกหกสิบนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวโยนท่า ท่าบังคับแตก
เมื่อกี้พี่เล่นเท่าไหร่นะ หกสิบบาทสี่ดอกเอาอย่างนี้แถมไม่ดอกหนึ่งเอา นะครับรอบนี้แถมไม่ดอกหนึ่งเอามาสี่สิบบาทพอซื้อของ
อันนี้เขาเรียกว่าท่าจับเอว
จับเอวอ่า
เนี่ยช่วยช่วยพี่เขาออกหน่อยสี่สิบได้สามดอกรอบนี้ดอกละตัว
โอ้หนึ่งแล้ว
ครับ ได้เลยครับแต่ติดตามปักเลขอะไรก็ได้ยกเว้นเลขศูนย์ครับไม่ติดไม่ปัก
อ้าว อ้าว
แจกตัวใหญ่ไปจัมโบ้
โอ้ย
สองดอก
อ่าปลาปักดาวแจกสองตัว
อะไรวะ
โอ้ย
เดี๋ยวต้องเจอท่าจับตูด
ถ้าบังคับแตก
บังคับแตก
เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเอาไปหนึ่งตัวใหญ่ปลาปากดาวไปสองตัวไม่ติดไม่ปักดาวไปน้องน้องน้องวันนี้ไม่เอาเหรอ
เอาละครับ
น้อง
ไม่ได้เราไม่ยอมนะครับอ้าว
หมดพันหนึ่งไม่ได้มันรู้ไป
อ้าวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าแจกเป็นตัวใหญ่หนึ่งตัวปลาปากดาวแจกสองตัว
โอเค ก็ ถือว่าเล่นกันสนุกสนุกครับทุกคน
ไม่ติดไม่ปักเอาเป็นปลากระปัก
มันไม่ยากหรอกแต่ว่า
อันนี้คือข้อดีของทางร้านเลยไม่ติดไม่ปักเอาเป็นปลาใหม่
มัน ไม่ได้ซ้อมมาอะไรมาเลยครับ
คุณน้าเอากี่ดอกดี
มาถึงแล้วก็เล่นเลย
คุณน้าเนี่ยปลาเลขไหนก็ได้คุณน้า
นะแต่ว่า อ่ะ
เฮ้ยเลขเจ็ดเอาไปแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวจะเอาจริงแล้ว
เอ้ยยกมือหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ไม่ได้ยังเป้งอยู่ยังยัง อ่าดอกละตัวตัวละดอกเลย
ร้อยหนึ่งร้อย
ศูนย์ไม่ได้แค่เลขเดียวนอกนั้นเลือกกันไปเลยครับหมีหมากระต่ายน้อย
<laughs> โซ่โซ่โซ่เอาให้ได้เอาให้ได้
แมวกาฟิล
เดี๋ยวเอาไปเล่นร้านอื่นมั้งเล่นขำๆ
มินนี่มิกกี้สนุปปี้เลือกกันไป
เอาขำๆก่อน
นี่น้อง
เดี๋ยวเอาจริงแล้วเดี๋ยวเอาจริงแล้ว
ดาวเอาไปสองตัวศูนย์ไม่ได้เลขเดียว เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวใหญ่หนึ่งตัวถ้าโดนดาวเอาไปสองตัว
อ่า
เออร้อยหนึ่งไปเจ็ดดอกเลยปะ
เอา โอ้
ร้อยหนึ่งไปเจ็ดดอก
โอ้
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
โอ้ร้านนี้ไม่ได้ปะ
โอ้ เอาร้านนี้มันยาก
ดอกละยี่สิบบาทเอา
นิดหน่อย
ยากนิดหน่อยยากนิดหน่อย
เท่าไหร่ดี
มาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เอาจริงเหรอ
ดอกเดียวยี่สิบสี่ดอกหกสิบปลาไม่ติดปลาใหม่ครับ เขาเลขอะไรก็ได้เอาไปเลยตัวใหญ่หนึ่งตัวยกเว้นเลขเอ้ยไม่รู้ถามไม่ได้เลยเคยปลาเกมนี้หรือเปล่าไม่ได้ไม่เป็นไรดูก่อนตรงนี้ปลาเขาเลขไหนก็ได้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไปเลยตุ๊กตาตัวใหญ่หนึ่งตัวแต่ถ้าปลาปักดาวยิ่งดีดาวรางวัลพิเศษเอาไปสองตัวห้ามโดนเลขเดียวที่ไม่ใช่ตุ๊กตาเลขศูนย์ศูนย์ไม่ได้ก็เลขเดียว
แต่มันได้อยู่นะมันใกล้อยู่ดอกมันก็ดีอยู่นะ
อ่าแต่ถ้าน้องปลาแล้วมันไม่ติดนะครับเดี๋ยวพี่ปลาใหม่ ดอกเดียวยี่สิบบาทถ้าซื้อหกสิบบาทเอาไปสี่ดอกดอกละตัว
เดี๋ยวเราจะโอนเดี๋ยวเราจะโอน
เข้าสี่ดอกเอาไปสี่ตัว
ร้านอะไร เลข
อ่ะหกสิบบาทสี่ดอกดอกละตัวเอ้ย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 โอ้ยเบาไปหน่อยออกแรงกว่านี้นิดนึง ไม่มีพอนี่ไม่ต้องทอนเอาไปสองตัว เก้าร้อยสี่สิบ ไม่ต้องทอนครับเอาตุ๊กตาไปสองตัว เอาเหรอมันไม่หลุดใช่ไหม อ่ะดอกละยี่สิบสี่ดอกหกสิบปลาอะไรก็ได้อย่าปลาก็เลขศูนย์ไม่ติดไม่ปักปลาใหม่ครับ ดาวแจกสองตัวดาวเอ้าเอากี่ดอกนี้เอาเลือกเลยเลือกเลย เลือกแหลมแหลมเลือกแหลมแหลม อย่าไปเปลี่ยนตรงนั้นได้นะ อย่าไปยอมอย่าไปยอมรอบนี้เอากี่ดอกดีอย่าไปยอม เอาอีกเอาอีกเฮ้ย เลขหนึ่งหนึ่งตัว โอ้ย นี่นี่เลือกเลยข้างล่าง หมอนได้นะหมอนนะหมอนก็ได้เลย อ่า สี่ดอกหกสิบดอกเดียวยี่สิบ อ่าไม่ติดให้ปลาใหม่ครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายว่า
สองตัว
เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้ว
โอ้ ร้อนนะ
เออเมื่อกี้รอบแรกพี่ยังไม่ได้จ่ายผมใช่ไหม
ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาโยนฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีพัดลมเย็นดีท่าน
อันนี้รอบที่สองเลยป่ะก็คือต้องทอนแปดร้อยแปดสิบถูกป่ะ
เริ่มหัวร้อนเริ่มหัวร้อน
โอเคแปดร้อยแปดสิบเป็นเลขศูนย์ปลาไม่ติดแต่ให้ปลาใหม่
คืออะไร คืออะไรท่าน
ฮะ
เอาอีกไอ้เราเอาขออีกตาหนึ่ง
เออปลาเลขอะไรก็ได้แจกกันเลยยกเป็นเลขศูนย์ปลาไม่ติดปลาใหม่ฟรี
ขออีกตาหนึ่ง
ไม่ติดปลาใหม่ครับไม่ติดบอก ดาวเอาไปสองตัวเลยนะเอาดีๆโดนดาวมั้ยน่ะ ดาวนะดาวเอาไปสองตัวนะ เออ ร้อยหนึ่งให้เจ็ดดอกคุณพี่ นี่คุณพี่ถ้าเราซื้อร้อยหนึ่งผมให้เจ็ดดอกเลย
<laughs>
เอาอีกตัวหนึ่งนี่นี่คุณพี่เอาสีชมพูไปอีกตัวหนึ่ง เท่าไหร่นะร้อยหนึ่งให้เจ็ดดอกนี่ไงครบแล้ว โอเค ร้อยหนึ่งไปเจ็ดดอกดอกละตัวปาเลขอะไรก็ได้ยกเว้นเลขศูนย์เลขเดียวไม่ติดไม่ปักเอาไปปากันใหม่เลยนะครับ
อ่ะ เออเอาให้ได้ดิ
เข้าเลขหนึ่งถึงเลขเก้าปาเข้าเลขอะไรก็ได้แจกเลยตัวใหญ่หนึ่งตัวดาวเอาไปสองตัว
เออ สักทีได้สักที
ไม่เคยเล่นไม่เคยปาเข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับ เรียบร้อย ปาตรงๆดิตรงนี้มันเข้ามันก็ไม่ปักดิด้านหัวมันแหลมนี่นี่ด้านหัวมันแหลมที่สุดนะครับปาไปตรงๆให้หัวมันเข้า
วิธีโยนให้มันยากเองนะทุกคน
เออเลขอะไรก็ได้แจกกันไปเลยยกเว้นเลขศูนย์เลขเดียว ไม่ปักเอาไปปาใหม่ฟรี เล่นไปเท่าไหร่เนี่ย เล่นไปเท่าไหร่เล่นไปเท่าไหร่ สี่สิบ
โอ้ขี้เกียจถือขี้เกียจถือ
ขี้เกียจถือขี้เกียจถือไม่ใช่อะไร
เอางี้เอ็กเอ็กออกคนละยี่ยี่สิบห้าบาทเอาไปคนละสองดอกก่อน ยี่สิบห้ายี่สิบห้าบาท ดอกเดียวได้ตัวใหญ่เลยนะ เออเขาเรียกอะไรก็ได้แจกเลยตัวใหญ่ตัว
ยังไงได้จริงได้จริงแต่มันร้อนนะ
ห้อนแท้วะ
ยี่สิบแปดหกสิบสอง
ฉะนั้นเรายังไปไม่หมดในทางโน้นนะท่าน
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีซอยเนี่ยไปซอยเนี่ยออกไปทะลุ
โอ้สุดยอดอ่ะ
โอ้ห้อน
โคตรฮ้อนอ่ะ อันนี้ของกินได้ท่านนี่จะเป็นของกิน ของกินนะ
โอ้
ทุกนัดเลย
ลูกนัดยิงเป็นล่วงยิงเป็นล่วง
บอกแล้วเรื่องปืนขอให้บอก
โอ้ ได้กี่นัดเนี่ยท่านได้กี่นัด
ได้หมดเลยได้ทั้งหมดเลย แล้วได้อะไรวะ แล้วได้อะไรวะ
ปลาไม่ปักได้เลย แล้วปลาให้ดู เก๋ใหม่เลยโยนไปดูเลย โยนไปดู ปลาท่าไหนก็ได้โดนโฟมได้ไหมปัก ดอกละยี่สิบ
ชุดชุดหนึ่งได้กี่นัดท่านได้หานัดเด็ก
จะปลาท่าไหนก็ได้ปลาให้ดูดอก
ห้านัด
โยนไปเลย แต่ดูแบบปลา
แม่นเหมือนกันนะ
ดอกเลยพี่ ปลาไม่ปักแจกเลยพี่ดอกละตัว
แล้วเราได้อะไรเราได้อะไร
ไม่ปักแจกตัว
อ้าวไปใส่ละ
ได้น้ำไหม อ๋อเขาไปใส่ถุงให้
โอ้
ขอบคุณครับ <laughs> ได้แล้ว
เรียบร้อย อ้าวถือว่าคุ้มนะ ถือได้ยังยังได้ติดไม้ติดมืออยู่
เออมีอยู่
ปลาไม่ปักแจก โยนอะไรวะเนี่ย เอานี้เอาไม่ต้องพอเนาะให้ให้ให้ไปเท่านี้เลย
น้ำไม่ปักไหม
ห้าสิบไปลุย ปลาไม่ปักมันมีวิธี ปลาไม่ปักแจกตัวใหญ่ครับพี่ปลาไม่ปักก็ได้ ดอกเดียวดูโชว์ดูโชว์โยนยังไงก็ได้โดนโฟมแล้วหล่น โดนโฟมไม่ปักแจกตัวใหญ่
เอาไหม
ปลาท่าไหนก็ได้ ปักหมดเลยเนี่ยเอาข้าวมันปลาไปดิโยนเอาข้าวมันเข้า หนึ่งตัว โยนไปเลยเอาข้าวมันเข้า สองตัว
มันง่ายนะเหมือนง่ายเหมือนง่ายเขาทำอะเนาะ
ดอกละตัวอยู่แล้วไม่ปักดอกเดียวก็ได้เอ้ายี่สิบบาทลองดูไม่เสียหายเออ
พี่จะเสียตุ๊กตาให้ผมนะ
เออ ตัวใหญ่เลยพี่อัดคลิปไว้เอาคนนี้ปลาเอายี่สิบบาท ดูเรื่องดอกเดียวได้เลย
อะไรวะ
เอาไปการพลาดไปห้าสิบบาทสามดอก
เฮ้ยดอกเดียวพอ
ดอกเดียวมันตัวเดียวไงเผื่อเราปลาไม่โดน
ดอกเดียวพี่ก็เสียให้ผมแล้ว
จัดไป <coughs> อย่าเอาแต่ราคาคุยนะ
<laughs>
ขอเป็นเรื่องจริง ปลาไม่ปากแจกเลย
เอาตูดไปได้ไหม
ได้หมดแหละ เอาอะไรปลาก็ได้ขอแค่ห้ามปาก
ตีลังกา ตีลังกาปลา
ตีลังกามา
เออ
ปลาไม่ปากแจกตัวใหญ่ สุดยอด
<laughs>
เนี่ยมันยากอะไรพี่ดูดูนะครับปลาลูกดอกให้มาโดนใส่โฟมให้มันหล่น เลือกได้ภาษา
ต้องคนนี้ต้องคนนี้คนนี้เก่ง
เอาพี่ สามสิบบาทเอาไปสองดอกจัดเลยพี่คนอาชีพเผื่อฟุกได้ได้ดังนะเอาลงโซเชียลให้ผมได้เอา สามสิบบาทสองดอก
หมดตังค์แล้ว
พี่เขามี
หมดตังค์แล้ว
สามสิบบาทเลยพี่จัดเลย
หมดตังค์แล้ว
เออพี่เขาออกแล้วพี่เขาจะออกตังค์ละ
เอาไหม เหลืออยู่ยี่สิบบาท เอาไหม
ดอกเดียวได้เลย
ฮะ
เอาไหม สามสิบบาท
สามสิบบาท
คนละดอก คนละดอก
ปลาไม่ปากแจกตัวใหญ่
คนละดอกนะ
ปลาไม่ปากแจกตัวใหญ่ สี่สิบเอาไว้สามเดี๋ยวพอให้ง่ายๆ
เอา อะไรวะ
เอาลุย
อันนี้เฮ้ลองลองไหมลองปลาไหม
แถมไหมแถมไหมแจกตัวใหญ่เลย
ลูกเดียวได้เลยตัวใหญ่ลูกก็ตัวเล่นได้
ไม่อยากแจก
ปลาไม่ปักแจกตัวใหญ่
เอาเชิญครับเล่นก็ได้เลยลูกก็ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาเชิญครับเล่นกันได้ปลาได้ ลูกละตัวลูกละตัวลูกละตัว
ท่านเอาก่อนเลย
เอาก่อนเลยก่อนเลย
เอาไปลองพี่
อะดอกเดี๋ยวได้ตัวใหญ่ครับอะดอกละตัวตัวละดอก ปลาไม่ปักแจกตัวใหญ่
โอ้
อุ้ย ปลาไม่ปักเลือกได้ทั้งร้านเลยดอกละตัว
ใจเย็นใจเย็น
แจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่
เอาเลยเชิญครับเล่นกันได้เลยลองกันไหม
ไกลมันไกลมันไกล
ลองก็ได้เล่นกันได้เล่นเชิญลูกละเครื่องลูกละตัว
ปลาไม่ปักเลือกได้เลยเฮ้ยถูกใจ
ไอ้ลูกอ่ะเนี่ยแปลเล่นได้เลย
ปลาไม่ปักแจกตัวใหญ่
เอาป่ะลูกละตัวเลยเลือกได้ไหนก็ได้
เย้ได้แน่
เล่นได้เลยมั้ง
เอาได้แน่ได้ก็เลือกเลย ดอกเดี๋ยวได้ตัวใหญ่ครับ อะดูโชว์ดูโชว์ดูหน่อยดูหน่อยโยนยังไงก็ได้โดนโฟมแล้วหล่นปากอย่างนี้อด โยนไปเฮ้ยนิดเดียวอ่ะ
โอ้โห
พี่พี่พี่ดูดีโยนยังไงโยนเอาข้างเข้าหนึ่งตัวโยนไปเลย สองตัวโยนไปเลยปลาไม่ปากแจกเลย สู้ตายพี่เอามาเดิม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วก็ผมอยู่ไกลอ่ะไม่อยู่ใกล้
อันนี้อยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้พี่อยู่อย่างนี้เลยพี่ดูพี่ดูพี่ดู อยู่อย่างนี้พี่อยู่อย่างนี้โยน
ๆแหมฝีมือเนาะ
ตัว นะนะ
มืออาชีพเนาะ
โดเรมอนก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไปลองก่อนดิ
เอาบ้า
ให้ลองปลาก่อนขออนุญาตครับ
เอาไหม
เรียนเชิญครับยังรอยังเพลินอยู่ครับ
ยิงถือกระป๋องได้เลยค่ะยิงโดนกระป๋องได้เลยลูกละตัว
ห้าใบสี่สิบกับร้อยหนึ่งสิบห้าใบเอากี่ใบดี
ทับนี่ก็ได้แล้วลูกเดียวยี่สิบบาทค่ะ เอาจังลูกค่ะ
ห้าใบสี่สิบบาท
ใกล้ๆเด้ผู้หญิงกับยิงใกล้ๆผู้หญิงยิงใกล้ๆเลย
กับร้อยหนึ่งห้าสิบห้าใบ มีสองราคาครับผม
นะเอา
สิบบาทสิบบาทเลย
สามลูกห้าสิบบาทได้ตัวใหญ่เด้อ
เอาไหม นั่งเลยตัวว่างนั่งได้เลยอ่า
ลูกเดียวยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบยิงน้ำกันก็ได้ไอ้สแกนไอ้โอนได้นะลูก
ห้าใบสี่สิบเฮ้ยสี่ใบห้าสิบโอ้
เอาลูกเดียวบอกรอจังลูก
สี่ใบห้าสิบ ขอโทษทีหนูพี่ลืมราคาเออสี่ใบห้าสิบบาทโอ้
โอนได้นะลูก โอนหรือเงินสด
เออแต่หนึ่งร้อยบาทห้าสิบห้าใบ
เงินสดเนาะเอาจังลูก
เออ สี่ใบห้าสิบหนึ่งร้อยบาทห้าสิบห้าใบ
ห้าสิบสามลูกยิงน้ำกันก็ได้
สิบบาทแล้วสิบบาทเลยสิบบาทเลย
นั่งเลยตัวว่างๆนั่งได้เลยหนู
ถ้าเล่นลูกได้นี่ละลูกถ้าหนูเล่นลูกเดียวหนูจะได้ตัวเล็กถ้าหนูเล่นเอาห้าสิบ
เลือกตามได้เลยครับ
สิบบาทสิบบาทเลย
บาทหนูจะได้ตัวใหญ่ลูก
เข้ามาล้วงนะครับหนึ่งลูก
หนึ่งครั้งได้อันนี้
โดเรมอน อัน
สิบ
สองครั้ง
นี้กี่ตัว
บาทสิบ
ได้ตัวนี้สามครั้งได้
เลือกก่อนเลยครับ
บาท
ตัวใหญ่
ใจกำลังไม่เรียบร้อยครับพี่
มันได้ทุกลูกเด้อ
เริ่มแจกกันเลยครับ
ยิงโดนได้ทุกลูก
สามดอกยี่สิบได้ได้สามชุดเมื่อกี้ โอ้ย
ถ้าเอาลอยหนึ่งให้เจ็ดเด้อ
สิบบาทเลยสิบบาทเลย
เอาอีนี้ลอยหนึ่งเจ็ดลูกเด้
เบอร์ละสิบบาทพี่เบอร์ละสิบบาทแล้วสิบบาทแจกโทรศัพท์เลยแล้ว
สาวคนละทุนโหลดเป็นยัง เอาไว้หนึ่งเนาะ ลูกเดียวเอาลูกเดียว
สิบบาทสิบบาทเบอร์สิบบาทเลยเบอร์สิบบาทเลยแล้ว
เราเราเดี๋ยวเรา
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลขสองหลักครับพี่เลขเบิ้ลครับเบอร์
สิบบาท
ยี่สิบสองครับ
เลย
เบอร์ยี่สิบสองมีระวังครับหมายเลขยี่สิบสอง สอง หมายเลขตัวต่อไปคุณพี่เป็นหมายเลขสองหลักครับพี่เลขเบิ้ลครับเบอร์
มาคนละดอก
สิบเอ็ดครับ
ห้า ห้าดอก
เบอร์สิบเอ็ดครับหมายเลขสิบเอ็ด
ห้าดอกก็จะได้แถวนี้พี่ดาวเนี่ย
แล้วล้วงเลยครับพี่หนึ่งลูก
ถ้าแต่อีกสองดอกเราจะได้ตัวใหญ่ขึ้น ตอนนี้พี่ได้แถวนี้
หมายเลขตัวต่อไปคุณพี่เป็นหมายเลขสองหลักครับเบอร์
เนี่ยหนึ่งตัว
สิบห้าครับ
ใช่แต่ถ้าพี่แตะอีกสองดอกเนี่ยพี่จะเลือกไอ้ตัวใหญ่ๆไปได้
เบอร์สิบห้าครับหมายเลขสิบห้า
เอาอีก
หนึ่งลูกครับพี่
ห้าสิบบาท
ทำได้แบบนี้เลือกเลยนะครับก้มเยอะไม่ได้มันบอดลูก
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลขสองหลักครับเบอร์
ลูกละตัวครับลูกละตัว เบาๆคุณพี่โอ้
ครับ
ย ใจเย็นใจเย็น
บิงโกครับ
ค่อยๆค่อยๆแต่จังหวะดีๆลงไม่ลงไม่
เบอร์ ยี่สิบเอ็ดเบอร์สิบห้าเบอร์ยี่สิบสองครับ
ผมก็ลุ้นตามคุณพี่แต่แขนยาวมากเลย
ถูกต้องครับพี่แนวหน้าครับ
ครับผมโยนลูกบอลไม่ลงไปเลยครับ
ครับเออวิ่งวิ่งครับ
ลูกละตัวเลย
เลือกมาเลยคุณพี่จ๋าหนึ่งตัวเลือกมาเลยครับ
อ่าประมาณนี้ครับทำได้แบบนี้เลือกเลยตุ๊กตาตัวไหน
ครับพี่มีที่นอนก็เลือกได้
เดี๋ยวใส่แบต
ก็ได้
ครับเออ
ไปแป๊บนึง แบตหมด
จริงๆนะ
หมายเลขเบอร์ครับพี่เลือกไป
แบตหมดแล้ว
ตั้งมือ
ลูกละตัวเลยนะ
แบตหมดแล้ว เอา
ก่อนก่อน
ตรงนี้ต้องเป็นเมตรเจ็ดอีกแล้ว
สามดอกห้าสิบบาทมีรางวัลทุกดอก
ครับพี่ เออวางเลยเบอร์สิบเก้านะครับหมายเลขตัวต่อไปนะครับ
แต่หนึ่งสองสามเดินได้เลย
เอาอีกครับเอาอีก
เป็นหมายเลขสองหลักครับพี่เบอร์
หมดไปร้อยหนึ่ง
อ่าเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
สามครับ
มาเลยตัวเล็ก
เบอร์สิบสามครับมีแล้ววางครับ
ปั๊บ โอ้โหแม่นด้วยโอ้โห
หมายเลขสิบสามครับ
เราสุดยอดจริงๆหนึ่งดอกจะได้ตัวเล็กนะคุณ
แล้วจ้ะ
อ้าว
แม่ นะครับ เออ หนึ่งดอก
หมายเลขตัวต่อ
หนึ่งดอกจะได้
อ๋อจะจะ
ไปครับ
ตัวเล็ก
ต้องตกอย่างเดียว
เบอร์เดียวหลักเดียวครับพี่
ต้องตกอย่างเดียว
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าแต่อีกอีกสองดอกจะได้ข้างล่าง
หมายเลข หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งครับหมายเลขหนึ่งครับมีระหว่าง
คุณไปไหน
เท่าไหร่ละ
ครับพี่
เอาสีฟ้าเหรอนี่เหรอ
ห้า
เอาล้วงเลยครับหนึ่งลูก
แปดตัวจะได้ไหมแปดตัว
ห้า เอาไปใกล้ๆเลยท่าน
ลูกจ่าล้วงเลย
เฮ้ย
มาได้ครับนะมาได้เล่นได้ครับได้เล่นได้เล่นได้ครับได้จะเล่นแล้วเดินเข้ามาเลย
หมายเลขตัวต่อไปครับพี่เป็นหมายเลขสองนะครับเบอร์
ครับ จะเล่นเล่นเดินเข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่า
สิบหกครับ
ปั๊บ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 มาใหม่คุณพ่อ
เบอร์สิบหกมีระหว่างครับหมายเลขสิบหก
เอาใหม่เอาใหม่ทีทีดอกเดียวได้เลยมาคุณพี่
ล้วงเลยครับหนึ่งลูกครับ
อ่า
ดอกเดียวเอา อีกดอกหนึ่งเอายี่สิบบาทนี่
แล้ว
มาให้ได้มาให้ได้
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลขสองหลักครับพี่เบอร์
ดอกเดียวได้เลยนะครับนะดอกเดียวได้เลยดอกละ
สิบห้า
อ้าวอ้าว
ตัวดอกละตัว
เบอร์สิบห้า
อ้าว
อ้าว
มาได้เล่นได้นะครับนะเล่นได้เล่นได้นะจะได้เล่นได้เข้ามาเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ครับเรายินดีต้อนรับเลย
หมายเลขตัวต่อไปคุณพี่เป็นหมายเลขสองหลักครับพี่เบอร์
ดอกละตัวตัวละดอกดอกละตัวตัวละดอก
เรียบร้อยได้ครับ
ยี่สิบครับ
ดอกเดียวได้เลยนะครับ
หมายเลขยี่สิบครับ
มาได้ครับนะดอกละตัวดอกละตัวเลย
เบอร์ยี่สิบครับไม่มีอะไรครับไปกันต่อ ล้วงเลยครับหนึ่งลูก
ดอกละตัวนะครับ มาได้คุณแม่สักดอกปะ
หมายเลขตัวต่อไปนะพี่นะเป็นหมายเลขสองหลักครับพี่
คือตอนนี้ร้อนมากๆ
มาได้นะครับ
เบอร์
ตอนนี้ร้อนมาก
ดอกเดียวได้เลย
ยี่สิบห้าครับ
ดอกละตัว
ๆอากาศร้อนมาก
บิงโกครับ
พี่ชินก็หัว
จิ๊ก จิ๊กจิ๊ก
เบอร์ยี่สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบสามเบอร์หนึ่งแนวทะแยงครับพี่ถูกต้องครับ
ร้อนเหมือนกัน อ่า
ดอกเดียวได้เลยนะครับนะมาได้เล่นได้ครับมาเดียวได้เลย
มีกระดานเดียวครับพี่เรียงมาเลย
ไม่หมดนะ ยี่สิบบาทเนี่ยดอกเดียวได้เลย ชาวบาทเนี้ย มาได้ครับคุณพี่คุณหนูเราจะได้เดินเติมเข้ามาเลยดอกเดียวได้เลย ดอกละตัวปั๊บแค่นี้เลือกได้เลยหนึ่งตัว ดอกละตัวนะครับ มาได้ได้ได้นะได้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 นะครับนะลูกดอกด้วยมีเลยนะครับนะ
เลขบัตรเลขเบอร์เลยครับ เบอร์ให้เรียบร้อยครับ
ของรางวัลแล้วแต่จะได้ไปเลยนะครับนะ
เออเนี่ยโอ้โหดวงกำลังดีเลยเมื่อกี้โอ้โหมีดวงเดียวด้วยซ้ำเออ
เดินตรงเข้ามาพี่มา อยากแจกครับนะเอออยากแจกนะครับนะดอกละตัวดอกละตัวเลย
เอาสี่ใบห้า สี่ใบห้าสิบ
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับนะ
ดวงกำลังดีเลย
ยี่สิบบาทแจกแน่นอน
เออจัดไปว่ามาอ้าว
อ่าดอกเดียวอ่ะ
โอ้
เก้าบาท
แม่นเถอะท่าน
ปาแตกแจกเลยคุณพ่อ
เลขบัตรเลขเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะได้แจกกันต่อนะครับ
ดอกเดียวเนี่ยได้เลยนะครับนะเออไม่ต้องแตกหลายดอกนะครับนะแตกแค่ดอกเดียวเลือกกันได้เลย ดอกละตัวตัวละดอกนะครับนะหนึ่งดอกยี่สิบสามดอกห้าสิบบาทมีรางวัลทุกดอกนะครับนะแตกดอกเดียวเลือกได้เลย
เฮ้ยแม่นกว่าเราวะ
หนึ่งสองสามครับนะ ตัวละดอกนะครับ
ตอนนี้ได้ได้ตัวไหนแล้วได้ตัวนี้
เออดอกละตัวตัวละดอกนะครับนะหนึ่งดอกยี่สิบสามดอกห้าสิบบาทมีรางวัลทุกดอกเลย ครับแตกหนึ่งแตกสองแตก
สามตัว
เรียบร้อยนะครับมา
สามได้หมดเลยนะครับนะ
สี่
กลางกระดานเลยป๋าเหมือนเดิมครับ
มีรางวัลทุกดอก
เออแม่นนะท่าน
ดอกเดียวได้เลยดอกเดียวได้เลยดอกละตัวดอกละตัว
หมายเลขตัวแรกนะครับ
ครับผมนะครับดอกเดียวได้เลย
หมายเลขตัวแรกครับพี่เป็น
สามบาท
โอ้โห
หมายเลขสองหลักครับคุณพี่
สามบาท นี่ครับสามบาท
เบอร์
เห็นป่ะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
มาได้เล่นได้ครับเล่นเล่นได้เล่นได้นะครับ
เอาตัวไหน
เอาเลย
นะดอกละตัวเลย
หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับมีระวังครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด
ดอกเดียวได้เลยดอกเดียวได้เลย
ห้า
ล้วงเลยครับหนึ่งลูก
ดอกละตัวดอกละตัว
เอาตัวเล็กตัวหนึ่ง
หมายเลขตัวต่อไปคุณพี่เบอร์เดียวหลักเดียวครับ หมายเลขสามครับ
ก็ใจอีกสองอัน
เบอร์สามมีระวังครับหมายเลขสามล้วงในจานหนึ่งลูก
ดอกเดียวได้เลยยี่สิบบาท
หมายเลขตัวต่อไปครับพี่เป็นหมายเลขสองหลักครับเบอร์
อาไปแล้วแต่เปี้ยงแค่นี้เลือกได้เลยหนึ่งตัว
สิบสองครับ
ยี่สิบบาทพี่มาไม่ลองไม่รู้นะครับนะเลือกได้เลือกได้นะครับนะ
เบอร์สิบสองมีระวังครับ ล้วงเลยครับพี่หนึ่งลูกครับ
ดอกเดียวได้เลยนะครับนะปาได้เลือกได้นะครับนะดอกละตัว พี่ชายจะดอกมา ดอกเดียวได้เลย
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลข